โรงทึมคือสถานที่เผาศพซึ่งมีหลังคาเป็นทรงปัญญา คือมีหลังคาเอนเข้าหาอกไก่ทั้งสี่ด้าน ไม่มีหน้าจั่ว บนยอดที่บรรจบกัน จะต่อยอดแหลมเพื่อความสวยงามหรือไม่มีก็ได้ และมักสร้างอยู่ในตัวอาคารที่เรียกว่าศาลา ทำนองสามารถทำพิธีกรรมที่เกี่ยวกับศพได้ทั้งหมดภายในศาลานั้น เลยเรียกรวมกันไปว่าศาลาโรงทึม โรงทึมเป็นคำเก่า ปัจจุบันไม่นิยมเรียก แต่เรียกว่าเมรุเป็นพื้น และนิยมสร้างเมรุกับศาลาไว้แยกจากกัน ทั้งนี้เพราะศาลาโรงทึมสามารถรองรับศพได้ครั้งละหนึ่งศพ แต่เมื่อแยกสร้างศาลาออกจากที่เผาศพแล้ว สามารถสร้างได้หลายหลัง และรองรับได้หลายศพในเวลาเดียวกัน เรียกศาลาเช่นนั้นว่าศาลาบำเพ็ญกุศล